พี่ท็อปพูดถึงกิจกรรมวันเกิดปีนี้ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เรายังไม่เคยมาเป็นแบบนี้นะฮะยังไม่เคยลงเรือยังไม่เคยแบบเข้ามาในสถานที่ที่ห่างไกลจริงๆแล้วนะที่ จริงๆแล้ว ระนองเนี่ย ผมคุ้นเคยมาตั้งแต่30กว่าปีที่แล้วผมมาถ่ายหนังที่จังหวัดระนองอยู่ประมาณ3 เดือน นะครับนั่นเป็นหนังที่คุณคมอัคเนศนะครับ แล้วก็บริษัทโคลิเซียมเนี่ยสร้างผมอยู่เนี่ยที่ระนองอยู่ข้างนอกแต่อยู่ในติดกับ ในจังหวัดนะครับ
โอ้โห30 ปีที่แล้วนี่ก็
30 กว่าปีเขาหัวโล้นอ่ะเมื่อก่อนเขาเรียกเขาหัวโล้น
นั่นน่ะสิแสดงว่าเมื่อก่อนนั้นก็ยังไม่พัฒนาอะไรมากถึงขนาดนี้
ยังเลยยังดิบๆการที่จะแช่น้ำแร่เนี่ยที่ระนองยังเป็นบ่อที่แบบธรรมชาติอยู่ริมถนน
อ่า ขุดบ่อที่เขาขุดขึ้นมานิดหน่อย
ธรรมชาติเลยแล้วก็ตอนนั้นโรงแรมจันสมเนี่ยจะดังมากใครมาก็ต้องมาพักที่นั่นเพราะว่าต้องมีเขาก็มีบ่อน้ำร้อนแบบ
ใช่ แล้วทำไมเลือก
ธรรมชาติ
มาดูแลที่จังหวัดระนองเนี่ย
เพราะว่าแฟนคุณเอกพันธ์ครับคุณน้องทัพทิมมาครับ
อืม
เราก็เลยคิดว่า ลองมาดูสถานที่ก่อนนะครับ ลองมาดูสถานที่เรามาดูสถานที่เราก็เห็นโรงเรียนหาดทรายดำแล้วก็ในตัวเมืองนะครับว่าน้องๆก็ค่อนข้างที่จะ เอาเป็นว่าไม่ใช่ว่าจนซะทีเดียว ก็ถือว่าถ้าเราสามารถที่จะมาช่วยเหลือดูแลเป็น ค่าขนมน้องๆแล้วทุนการศึกษาแล้วก็ค่าอาหารกลางวันเด็ก
อ่า เสื้อผ้าแล้วมาดูแล
ๆพร้อมทั้งอุปกรณ์การกีฬาเนี่ยเขาถือว่าโรงเรียนก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ
อ่า ทุนอาหารกลางวันเด็กเราก็ให้
เพราะว่าเราจัดมาเนี่ยไม่ใช่จัดมาปี2ปีเราจัดมาทั้งหมด36ปี นะครับเพราะเราเข้าวงการมาปี2525นะครับ
ครับ
ก็ลองดูว่าเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วสิ่งหนึ่งเรารำลึกถึงเสมอว่าหนึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็คือพี่คมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เราเคยอยู่ในวงการบอกว่าคนที่มีพระคุณที่สุดของเราก็คือประชาชน ถ้าประชาชนไม่สนับสนุนเราไม่ดูหนังเราไม่ดูละครเรา มันก็หายไปจากพี่น้องประชาชนแต่ทุกวันเนี่ยวินกับเอกพันธ์เนี่ยยังอยู่ ในสายตาของพี่น้องประชาชนหลายๆคนเพราะฉะนั้นการตอบแทนบุญคุณก็คือเข้าถึงตัวเลย
อยู่ในสายตาบางทีเขาไม่ได้ดูปุ๊บสายตาก็หายไปต้องอยู่ในใจดีกว่าอยู่ในใจนี้ตลอดปีและตลอดไปครับ
นี่
วันเกิดปีนี้ สิ่งที่อยากได้หรือพรที่คาดหวังปีนี้คืออะไรครับ
ก็ ผมขอเนี่ยไม่ขออะไรมากมายอยากให้ตัวเองมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนทุกๆปีไม่ขอความร่ำรวยไม่ขออะไรอ่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อที่จะอยู่ในปีต่อไปให้ได้เพื่อจะอยู่ในปีต่อไปให้ได้ถ้าผมอยู่ได้คุณเอกพันธ์อยู่ได้มันก็มีงานอย่างเงี้ยตลอด แต่พอผมอยู่ไม่ได้ผมป่วยติดเตียงคุณเอกพันธ์ป่วยติดเตียงเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไรว่ามันก็จะสิ้นสุดในการที่เราจะมอบอะไรอย่างเงี้ยก็อธิษฐานตลอดว่าเฮ้ยขอให้ผมสุขภาพแข็งแรง
อ่า ใช่
จะกี่ปีกี่ปีเนี่ยก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรง
สิ่งที่สำคัญที่สุด ดีที่สุดแล้วก็ขอให้ พี่น้องประชาชนคนไทยหรือไม่ว่าที่ห่างไกลถิ่นทุรกันดารต่างอะไรต่างๆเนี่ยครับ
มีความเจริญก็ถึง
ขอให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไปดูแลนะครับขอให้เราได้เจอ สิ่งที่เขาต้องการอยากจะได้จากเราจริงๆถ้าเราได้เข้าไปช่วยเหลือกับสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเป็นผู้ให้เขาเป็นผู้รับมันก็ได้จบสมบูรณ์ในการที่การทำบุญทำทานใช่ไหมครับและก็ขอให้ พี่ๆน้องๆที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นคุณเคเยาวราชและก็นี่จุดบางบ่อและนี่แอมไถราชคนนี้ที่เดิน
ไม่ล่า ตอนนี้หมง
ที่มากับเราตลอดทุกปีที่เราไปแจกของ
คนละขับคนละขับ
นี่เข้ามาตลอดเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ขอเจริญรุ่งเรืองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับอย่าลืมเราสองคนสนับสนุนเราด้วยคุณบินแล้วก็ไทยบรรลือฤทธิ์ครับ
เอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรกันแล้วแต่นะ สามารถติดต่อทางมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือติดต่อหน้าแฟนเพจผมหน้าแฟนเพจ หรือถ้าเห็นจริงๆก็คือยอดนครนายกยอดนคร45
ยอดนายกตายแล้ว
ยอดนคร45นะครับก็สามารถบอกคุณยอดได้เลยก็จะมาสัมพันธ์บอกเฮ้ยตรงนั้นต้องการ
อ่า อ่าแบบเอาเดือดร้อนจริงๆ
นี่อะไรเราก็ยินดี ขอเดือดร้อนจริงๆนะครับไม่อย่าดราม่านะครับเอาเป็นว่า
เราไปช่วยได้อยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็มีความสุขมากๆที่เราได้มาที่จังหวัดระนองนะครับเป็นวันเกิดปีแรกที่เราพาพี่ๆน้องๆพาอาสามูลที่ร่วมกตัญญูมาเผชิญภั
สบายๆ เฮ้ยมีภัยอะไรไม่มีภัย
ย ก็คือแบบว่าทุกอย่างที่เรามาคือมันลำบากไม่ใช่สบายอย่างนั่งเรือมานี้ก็ไม่สบายนะแล้วอีกอย่างเรากังวลคือฝนจะตกไหมแต่
ลำบากใช่ใช่ แต่เพราะว่าไม่ตก
ทุกวันนี้ไม่ตกเลยนะคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ตกซะดีกว่าก็มันร้อนมาก
ปัก คุณปักธูปทำไม ปักธูปขอไม่ให้ฝนตก26 27 2 วันนี้นะไม่ให้ตกโอ้โหดูฮะท้องฟ้าสว่างสวายมาก
ป่าสวรรค์ สว่างสวายจะร้อนเลย
เห็นพี่ลง
เหลือกับสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเป็นผู้ให้เขาเป็นผู้รับมันก็ได้จบสมบูรณ์ในการที่การทำบุญทำทานใช่ไหมครับและก็ขอให้ พี่ๆน้องๆที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็นคุณเคเยาวราชและก็นี่จุดบางบ่อและนี่แอมไถราชคนนี้ที่เดิน
ไม่ล่า ตอนนี้หมง
ที่มากับเราตลอดทุกปีที่เราไปแจกของ
คนละขับคนละขับ
นี่เข้ามาตลอดเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ขอเจริญรุ่งเรืองแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับอย่าลืมเราสองคนสนับสนุนเราด้วยคุณบินแล้วก็ไทยบรรลือฤทธิ์ครับ
เอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรกันแล้วแต่นะ สามารถติดต่อทางมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือติดต่อหน้าแฟนเพจผมหน้าแฟนเพจหรือถ้าเห็นจริงๆก็คือยอดนครนายกยอดนคร45
ยอดนายกตายแล้ว
ยอดนคร45นะครับ ก็สามารถบอกคุณยอดได้เลย ก็จะมาประชาสัมพันธ์บอกเฮ้ยตรงนั้นต้องการนู่นต้องการนี่อะไรเราก็ยินดี
แบบเอาเดือดร้อนจริงๆ
ขอเดือดร้อนจริงๆ
เราไปช่วยได้อยู่แล้วนะครับ
นะครับไม่อย่าดราม่านะครับเอาเป็นว่า
ปีนี้ก็มีความสุขมากๆที่เราได้มาที่จังหวัดระนองนะครับเป็นวันเกิดปีแรกที่เราพาพี่ๆน้องๆพาอาสามูลที่ร่วมกตัญญูมาเผชิญภั
สบาย เฮ้ยมีภัยอะไรไม่มีภัย
ย ก็คือแบบว่าทุกอย่างที่เรามาคือมันลำบากไม่ใช่สบายอย่างนั่งเรือมานี่ก็ไม่สบายนะแล้วอีกอย่างเรากังวลคือฝนจะตกไหมแต่
ลำบากใช่ใช่ ปรากฏว่าไม่ตก
ทุกวันนี้ไม่ตกเลยนะคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
ตกซะดีกว่าก็มันร้อนมาก
ปัก คุณปักธูปทำไม ปักธูปขอไม่ให้ฝนตก26 27 2 วันนี้นะไม่ให้ตก
โอ้โหดูสว่าง
ดูฮะท้องฟ้าสว่างสวายมาก
สว่างสวายจะร้อนเลย
เห็นพี่ลงหน้าแฟนเพจเรื่องโรงพยาบาลเด็ก
จริงๆแล้วทุกๆปีเราก็ไม่ค่อยได้ลงแต่ปีเนี้ยผม รู้สึกสงสารน้องๆที่อยู่ที่ โรงพยาบาลเด็กนะแถว เขาเรียกโรงพยาบาลราชวิถี นะครับ เพราะว่ามีหมอคนนี้ผมก็ติดต่อมาตลอด เป็นหมอที่แบบดูแลพวกนี้จริงๆ นะครับเมื่อสัก2 ปี 3 ปี 4 ปีที่แล้วเนี่ย ผมก็หาเงินก้อนหนึ่งเนี่ยไปได้ประมาณล้านหนึ่งก็ไปให้มอบให้กับเนี่ยมูลที่เด็กเนี่ย แล้วก็มาอีกปีก็ประมาณ 7-8 แสนนะครับแล้วก็เขาก็จัดกิจกรรมปั่นจักรยานตรงอนุสาวรีย์กันก็ได้ประมาณ200,000เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้มารักษาเด็กๆที่รอยาเพราะยาตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะดูแลรักษาอยู่ในประเทศนะไม่สามารถดูแลรักษาน้องได้ดีต้องสั่งยาต่างประเทศและยาต่างประเทศที่แพงมากเพราะฉะนั้นมูลที่หรืออะไรก็ได้ต้องรองบประมาณจากรัฐบาลพอรัฐบาลปุ๊บไม่ให้มาเนี่ยเด็กที่รักษาอยู่ก็ไม่มีคุณภาพคือยาก็ใช้โดยแบบ มันไม่มีการพัฒนาขึ้น มันก็แย่ลง เขาก็บอกเนี่ยอยาก เขาคือพึ่งผมมาเอาอย่างผมก็บอกปีเนี้ยเป็นวันเกิดผมผมจะหาเงินให้ได้1 ล้านเหมือนกัน แล้วก็ไปมอบเขาตอนนี้ผมก็โอเคส่วนตัวผมเนี่ย200,000ก็มีคุณพรพิมลเมืองไทยมาอีก100,000ห้องนุนาจากญี่ปุ่นมาอีก100,000แล้วก็คุณพัฒจากอเมริกาก็เอาให้มาอีก100,000ก็ตอนนี้ประมาณอยู่ประมาณ500,000แล้วผมไม่รู้ว่าคุณกระพังก็จะให้เท่าไหร่นะครับ
ยังนิ่ง
ยังนิ่งอยู่
ยัง เคยังไงเค
เพราะว่า ถ้าไปดูนะเดี๋ยวผมจะไปมอบให้แล้วผมจะไปนั่งคุย ไปสัมภาษณ์กันเลยว่ามันทำไมต้องจำเป็นจริงๆเด็กหลายๆคนที่ไม่ได้รับการรักษาก็จะค่อยทยอยล้ม เสียชีวิตไป นะครับผมถึงบอกว่าโอ้โหถ้าผมมีเงินเยอะๆนะ
คือได้ยาตัวนี้เขาจะดีขึ้น
ดีขึ้นเลยแล้วเขาจะดีขึ้นมันไอหายจะดีขึ้นแบบสามารถดูแลตัวเองได้อยู่บ้านได้ไม่ต้องมาโรงพยาบาลครับมันต้องสั่งจากเมืองนอกและยานี้จะแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกถ้าจะนั่งรอคนที่มาบริจาคโอ้โหไม่ไหว
จะหายใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอวิ่งจากกรุงเทพ
ไปไหนอีก
วิ่งจากกรุงเทพไปไหนดีอะ ขอรับบริจาคเงินตรงนี้อย่างเดียวเลยได้ไหม
ปทุมธานี
โอ้ยมันไกลไป
<laughs>
เฮ้ยน่าสนใจนะ
ใจ
วิ่งเพื่อเอาเงินมาเนี่ย
ไม่เฮ้ยต้องไปขอพี่ตูนเขาก่อน
โอ้จะไปขอที่เขาพี่ตูนเขาวิ่งกันยังไง
ต้องไปขอ
พักอะไรยังไง ได้นะน่าสนใจนะใครจะวิ่งกับผมบ้าง
พี่ตูน
ไปด้วยครับ
นะเอานะครับเรามีโครงการอย่างนี้แล้วนะเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้นะมาซื้อยา
ไปให้เด็ก
ให้เด็กที่ป่วยเป็นมะเร็ง
เขาเรียกโรคไม่ใช่โรค แพ้ภูมิตัวเอง
แพ้ภูมิตัวเองนะครับได้เท่าไหร่คือคุณบินตั้งไว้1 ล้านบาทเป็นของตัวเอง
ไม่ผม
ของคุณบินเนี่ย
อันเนี้ยไอ้ตอนวันเกิดเราเนี่ยอาจจะได้อยู่แล้ว1 ล้านเนี่ยผมก็ไปไถคนนั้นไถคนนี้เอา
1 ล้านนะครับ อันนี้ถ้าเกิดยิ่งมีมากเท่าไหร่เด็กก็ยิ่งมีความปลอดภัยแล้วก็หายจากโรคนี้ได้เยอะขึ้น
ถ้าอย่างปีเนี้ยอย่างพี่แมวเจ้าของแก้วเก้าก็เอาให้มาหมื่นแล้วก็เก็บตรงนี้ไว้
เจ้าของแก้วเก้า
ครับ
10,000
10,000ครับแล้วก็
โอ้
เราก็มาผสมผสานเนี่ยเดี๋ยวเราได้ปุ๊บครบล้านผมก็ไปบริจาคมอบให้เลยภายในไม่เกินเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ย
โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่ง
วิ่ง
หาเงินให้
ไอ้ต้นเงินจากพี่ท็อป100,000นะและพี่
ก็วิ่งด้วยกับคุณเอกพันธ์
ตบมือหน่อย
ลูกพี่ผมก็วิ่งด้วย
วิ่งดูซิว่าเรา
มาดูกันที่ว่า
อะไรนะกรุงเทพเชียงใหม่อ่ะพี่
ไม่
ยา
เด็กอันนี้ป่วยหนักอยู่ที่ไหน
<laughs>
ก็บริเวณ ทุกจังหวัดในประเทศไทยที่ป่วยแล้วเขาต้องนั่งรถมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล และเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่พ่อแม่เนี่ยยากจนมากเขาต้องมานอนมากินอยู่ที่โรงพยาบาลเด็ก เพื่อที่จะรอเนี่ยรักษา บางคนก็อยู่บางที2-3 อาทิตย์รอบางทีไม่มียาที่ก็ต้องกลับไป
โอเคครับเรามีโครงการนี้แล้วนะเดี๋ยวจะวิ่งเดือนไหน
เดี๋ยวเราจะชวน
เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ
เพื่อนๆนักแสดงคนไหนที่ว่างนะก็มาวิ่งด้วยกัน
เพื่อหาเงินให้กับเด็กๆนี้นะครับโอเค
ขอบคุณครับ